ฝ้าเนี่ยต้องบอกกันตรงๆว่าเป็นโรคที่รักษาหายยากนะคะ ใช้เวลานานในการรักษา แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับเป็นซ้ำได้เรื่อยๆค่ะ ฝ้าคือลักษณะของผิวหนังที่สีมันเปลี่ยนไปเข้มขึ้นค่ะ เราเชื่อว่าการเกิดฝ้าเกิดจากหลายปัจจัย ปัจจัยที่ 1 ได้แก่แสงแดด ซึ่งประกอบไปด้วยแสงอัลตราไวโอเลต A แสงอัลตราไวโอเลต B หรือว่าแสงที่มองเห็นได้หรือ visible light พวกนี้เนี่ยจะกระตุ้นให้เกิดฝ้าได้ อันดับที่ 2 คือฮอร์โมน อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ คือคุณแม่ที่มีน้อง บางทีระหว่างมีน้องหรือว่าหลังมีน้องเนี่ยจะพบว่ามีฝ้ามากขึ้น หรือว่าในคุณผู้หญิงบางท่านที่รับประทานยาคุมกำเนิด ก็จะพบว่าระหว่างรับประทานยาเราพบฝ้ามากขึ้นในช่วงนั้น หรือว่ายาฉีดคุมกำเนิดก็พบได้นะคะ อันดับที่ 3 ก็คือเชื้อชาติและพันธุกรรม ก็เชื้อชาติเนี่ยก็เป็นความโชคร้ายของเราที่คนเอเชียเราจะพบฝ้ามากกว่าทางฝั่งยุโรปหรือฝั่งอเมริกา รวมทั้งพันธุกรรม เราพบว่าคนที่ครอบครัวเป็นฝ้าเนี่ยจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดฝ้ามากกว่าคนอื่น อันดับที่ 4 คือยาหรือสารเคมีบางชนิดที่กระตุ้นให้เกิดฝ้ามากขึ้นได้ค่ะ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีเป็นฝ้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะมันก็จะเป็นช่วงแก้ม
ค่ะ เราสามารถแบ่งประเภทของฝ้าได้ตามบริเวณการเกิดค่ะ อันแรกคือ centrofacial คือฝ้าที่เกิดบริเวณหน้าผากแก้ม จมูก อันที่ 2 คือฝ้าชนิดมาล่า ก็คือฝ้าที่เกิดบริเวณโหนกแก้มข้างบนสองข้าง หรือว่าอันที่ 3 คือฝ้าชนิดที่เป็น mandible คือฝ้าที่เกิดบริเวณกรามด้านล่างค่ะ
แล้ววิธีการรักษามัน
ค่ะ การรักษาของฝ้าเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ การรักษาฝ้านะคะ อันดับแรกก็คือต้องประเมินผิวหนังผิวหน้าของแต่ละท่านก่อน เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยก็จะเหมาะกับการรักษาหรือว่ายาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไป อันดับที่ 2 ก็คือต้องแนะนำเรื่องการป้องกันสาเหตุที่ก่อให้เกิดฝ้า เช่น ป้องกันแสงแดด หรือว่าคนที่ยังรับประทานยาคุมกำเนิด หรือว่ามีความเสี่ยงต่อฮอร์โมนอยู่ ก็อาจจะต้องพิจารณาการคุมกำเนิดโดยวิธีอื่น 3 คือการรักษาด้วยยาทาภายนอก เป็นกลุ่มยาทาที่ทำให้ผิวหนังขาวมากขึ้น หรือว่า whitening agent ซึ่งก็จะมีหลาย ๆ ประเภท นอกจากนั้นมีการรักษาเสริมอื่น ๆ เช่น การใช้กรดอ่อน ๆ ลอกผิว หรือว่าการใช้เลเซอร์ แต่อย่างไรก็ตาม 2 วิธีหลังที่พูดเนี่ยเป็นการรักษาแบบเสริมนะคะ ไม่ว่าอย่างไรควรพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนทำการรักษานะคะ ตอนนี้คุณพี่เริ่มใช้ครีมกันแดดแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มใช้แล้วค่ะ
ไม่ทราบว่าใช้ SPF หรือใช้ครีมกันแดดเลือกยังไงบ้างคะ เล่าให้หนูฟังหน่อย
จะเลือก SPF ที่มัน50บวกบวกบวกขึ้น
อ๋อ ได้ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีผสมรองพื้นนิดนึง
ดีค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ วิธีการปฏิบัติตัวของคนเป็นฝ้า อันดับแรกเลยเนี่ยแสงแดดเนี่ยเราพยายามจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าแสงแดดเป็นปัจจัยสำคัญอันดับหนึ่งที่ทำให้เกิดฝ้าและทำให้ฝ้าสีเข้มขึ้นได้ด้วย เลือกครีมกันแดดที่เหมาะสมกับตัวเอง โดยเวลาเลือกเนี่ยก็ต้องเลือกค่า SPF หรือว่าค่าที่มันป้องกันผิวไหม้แดด SPF ที่เหมาะสมของครีมกันแดดที่คนไทยควรใช้ก็แนะนำ 30-50 แล้วแต่ลักษณะงานด้วยค่ะ ถ้าโดนแดดเยอะๆ ออกกลางแจ้งบ่อยๆ ก็แนะนำ SPF สูงเลยเป็น 50 แต่ถ้าเกิดว่าทำงานออฟฟิศไม่ได้โดนแดดมากก็อาจจะ SPF 30 นอกจากนั้นเนี่ยแค่ครีมกันแดดอาจจะไม่เพียงพอ เห็นอยู่แล้วว่าแดดแรงค่อนข้างมาก ก็แนะนำให้ใช้หมวก ใช้ร่ม หรือว่าใช้แว่นกันแดดร่วมด้วยนะคะ หลักๆก็ต้องเป็นการป้องกันแดด แล้วก็อาจจะใช้ยาในกลุ่มของ whitening agent ก็คือยาทำให้ขาวมากขึ้นนะคะ ทุกอย่างเนี่ยหนูแนะนำว่ายังไงมาเจอกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆปรับยาให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนจะปลอดภัยกว่านะคะ ผิวหนังของคนเอเชียคนยุโรปต่างกัน ก็สำหรับเรื่องฝ้านะคะ มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย ข่าวดีคือฝ้าเป็นแค่ลักษณะของผิวหนังที่เข้มขึ้นภายนอก ไม่ก่อให้เกิดอันตรายอะไรต่อสุขภาพ เป็นแค่ความไม่สวยงามนะคะ อาจจะก่อให้เกิดความกังวลใจ ส่วนข่าวร้ายของโรคฝ้าคือโรคฝ้าเป็นโรคที่รักษาใช้เวลานานรักษาหายยากนะคะ แล้วก็การรักษาฝ้าเนี่ยก็มีหลายวิธีอย่างที่บอกไป ก็แนะนำให้พบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ถ้าได้รับการรักษาที่ถูกต้องอาการฝ้าก็จะดีขึ้นได้ค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพผิวอย่าลืมมาพบหมอนะคะ